คือต้องบอกก่อนว่าคือมีเด็กผู้หญิงมาอาศัยอยู่ กับเรานะ เขาก็ได้เขียนไว้คำนองนั้นนะครับ แล้วเธอนี่นะครับเธอก็ได้เป็นนางรำใน หมู่บ้านเนี่ยก็จะไม่ไกลจากโรงเรียน และถึงแม้ถูกฆ่าน้ำตายไปซะ เอาเฮ้ย เชี่ยถึงกับถึกฆ่าน้ำตายไปเลย สวัสดีครับคุณกำลังอยู่กับ ช่อง Benz Night miss you ครับ สำหรับในคลิปนี้เราก็มาอยู่กับรายการการเล่าเรื่องผีกันอีกแล้ว นะครับสำหรับใน EP ที่ 43 ครับ สำหรับในเทปวิดีโอนี้ ในคลิปนี้ นะครับเราก็ จะมาเล่าเรื่อง เกี่ยวกับหัวข้อ เรื่องของดนตรีไทยนะครับ ชื่อเรื่องนะครับ เหตุนี้นะครับ ก็เกิดจากเรื่องจากดนตรีไทยเรื่องจริงนะครับ สำหรับหัวข้อนี้ ที่จะมาเล่าในสัปดาห์นี้กันนะครับ หลายๆตำนานนะครับเขาก็เชื่อกันว่า สวัสดีครับ เรื่องนี้มันเป็นเหตุการณ์เรื่องจริงที่เกิด คือผมต้องเท้าความไปก่อนหน้านั้นนะครับ มันเกิดขึ้นอยู่กับ ปลาย ปีที่แล้ว10 ปีที่แล้ว คืออยากจะบอกว่าโรงเรียนมัธยมนะครับมันก็เป็น โรงเรียนส่วนชื่อดังของ คือในจังหวัดเนี่ยมัน จะมี หลายสาขาในทั่วประเทศ คือผมต้องเท้าความไปก่อนแบบนี้เลยนะครับ คือผมไม่รู้นะครับว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย เขาก็ได้เชื่อกันว่า ถ้าเกิดว่าในที่โรงเรียนของผมนี่นะครับ ซึ่งจะมีอาจารย์สัมผัสที่เหมือน หรือเหมือนพิเศษ หรืออยู่หนึ่งคน นั่นเองล่ะครับ โอเค ผมต้องทำการกริ่นไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหาไปฟังผมเล่าเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้กันนะครับก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งการแจ้งเตือนจะได้ไม่ต้องพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆในคลิปวิดีโอต่อไปครับ สำหรับตอนนี้ ไม่รอใช้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าเนื้อหา เนื้อเรื่องในคลิปวิดีโอนี้กันเลยดีกว่าครับไป ปุ๊บ
A few minutes later.
ก็สำหรับในเรื่องนี้นะครับ เขาก็ได้ทำการบอกว่า สำหรับในเนื้อหานี้นี่นะครับ เขาก็ได้เขียนไว้นะครับ เขาก็ได้บอกว่า ผมก็ได้ขอสมมุติในนาง สมมุติในนางอ่ำ หรือในนักเรียนหรือในทั่วโรงเรียน คือประเด็น เขาจะมักจะล้อ เด็กนักเรียนหรือว่าจะล้ออาจารย์คนนี้ในลับหลังนะครับสำหรับ นักเรียน พอเข้าใจได้อันนี้ เขาเชื่อกันว่า ถ้าเกิดว่าเชื่อกันว่า เชื่อเพี้ยน หาว่างมงายบ้างอะไรบ้าง คือสิ่งที่อาจารย์เขาพูดนะครับก็แบบว่าจะขนลุกใน เวลาทุกๆครั้ง เวลาขนลุก ในขณะเดียวกันนะครับเขาก็ได้มีการได้ชอบทักว่า คือพวกเขานะครับก็จะมักเห็น ดวงวิญญาณในโรงเรียนบ่อยๆหรือแม้เขาบอกว่าที่ตั้งโรงเรียนนั้นนะครับหรือที่ตั้งโรงเรียน หรือหากอยู่ในที่ที่ไม่ดี หรืออาจจะเป็น ทางผ่านหรือของวิญญาณก็เป็นไปได้ครับทุกคน แล้วเรื่องมันก็ ยังไม่หมดแต่เพียงแค่นั้น ถ้าเกิดว่ารวมถึงเรื่องในอาถรรพ์ตัว หรือตายตัวแทน หรืออาจจะเป็นทางผ่านหรือ ของเรื่องของวิญญาณ ถึงแม้รวมกับเรื่องอาถรรพ์ตัว และตัวตายตัวแทน ขนลุกอยู่เหมือนกันนะเนี่ยต่อกันเลยดีกว่าครับ หรือแม้กระทั่งหรือจะมีนักเรียนหรือ ในครูใน คือโรงเรียนเนี่ย เสียชีวิตเกือบทุกคน หรือในทุกปี ที่เกิดขึ้น ในทุกปี หรือตายในทุกปีนั่นเอง เขาก็ได้เขียนไว้ว่า ล่าสุดนะครับเรื่องที่ผมที่จะเล่านี่ คือ อาจารย์เนี่ยก็ได้ชอบ ได้เล่าให้ เด็กในโรงเรียนฟัง หรือแม้ล่าสุดนะครับ คือ ก่อนที่เขาจะเข้าเรื่องเนี่ยก่อนที่เขาเขียนไว้ว่าก่อนที่เขาจะเล่าเนี่ยนะครับ เขาก็ได้เขียนประมาณหนึ่ง ว่า หรือแม้ทั้งอาจารย์อ่ำเขาก็ได้ ชอบเล่าให้ หรือเล่าให้เด็กๆนักเรียนฟังว่า คือต้องบอกก่อนว่าคือมีเด็กผู้หญิงมาอาศัยอยู่ กับเรานะ เขาก็ได้เขียนไว้คำนองนั้นนะครับ แล้วเธอนี่นะครับเธอก็ได้เป็นนางรำใน หมู่บ้านเนี่ยก็จะไม่ไกลจากโรงเรียน และถึงแม้ถูกฆ่าน้ำตายไปซะ เอาเฮ้ย เชี่ยถึงกับถูกฆ่าน้ำตายไปเลย หรือซะก่อน คือต้องบอกก่อนว่าเธอเนี่ยก็ได้ตายไปแล้วกว่า10 กว่าปี แล้วเธอซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่ได้มีที่ไป ก็เลยเนี่ยได้มาขอพ่อปู่พวก เราอยู่ หรือถ้าหากว่าใครนะครับได้เห็นเด็กเนี่ยตามมุม หรือมุมต่างๆในของโรงเรียนเนี่ยคือเขาได้เขียนบอกว่า หรือห้ามทัก เลยทีเดียวล่ะครับทุกคน และเขาก็ยังได้เขียนหรือได้บอกไว้อีกไว้ว่า อย่าหาว่าอีกหรือไม่เตือน และอาจารย์อ่ำนะครับก็เขาก็ได้ชอบพูดประมาณ ซึ่งก่อนที่จะเกิดขึ้นเนี่ยซึ่งนักเรียนหรือนักเรียนเองนะครับ เขาก็ได้บอกว่า ซึ่งหลายคนเนี่ยคงจะชินและขำๆหรือ ในการเพ้อเจ้อ หรือแม้แต่สำหรับคนนี้นะครับ ซึ่งถ้าหากว่ากลัวผีมากๆซึ่งเขาเนี่ยก็ได้บอกอีกไว้ว่า ถ้าหากว่าเขาจะไม่ตลกเลย หรือแม้เขากระทั่งบอกว่า เขาก็บอกว่าถึงแม้ในการเกิดขึ้นจนกระทั่งหมู่หก ซึ่งก่อนที่เขาจะเข้าเรื่องเนี่ยเขาก็บอกว่าซึ่งมันก็ได้มีเหตุเกิด หรือมีเหตุการณ์ในเกิดขึ้นดังนี้ครับ ตอนเย็นวันศุกร์ จุดจุดจุดโรงเรียนของผมนะครับเขาก็ได้บอกว่าซึ่งจะมีกิจกรรมในตอนช่วงเย็น ทางโรงเรียนเขาก็ได้อธิบายไว้อย่างนี้นะครับซึ่งในการมีกิจกรรมในช่วงเย็นในของโรงเรียน ถึงแม้และผมนะครับเขาก็ได้บอกว่าเขาก็ได้ทำกิจกรรมกับเพื่อน หรือแม้กระทั่งตอนโลกเย็นมากๆหรือทางหรือประมาณแม้ ใน5 โมงเย็นครับ และพวกเขานะครับกับเพื่อนๆเนี่ยก็ได้เดินออกไปที่หน้า ประตูรั้ว หรือหากว่าโรงเรียนเนี่ยเขาก็ได้เขียนบอกว่า ทางกลับบ้านผม ถึงแม้ได้ยินกันเสียงคนในชุลมุนในข้างหลัง พอ เขาบอกว่าพอผมหันไป เขาก็ได้บอกว่า คือเขาก็ได้เห็นเด็กผู้ชายม.ต้นคืออาจารย์ก็ได้พยุงเด็กผู้ชาย ในของส่วนของม.ต้น นั้นนะครับ คือเพื่อนๆเขาก็อาจจะเห็นนะครับ หรือแม้กระทั่งในแขนนะครับก็มีผ้าพัน หรือแม้เห็นมีแผลหรือในตามใบหน้านั่นเองนะครับ หรือก็แม้ทั้งมีเลือด ทั้งแม้หรือกระทั่ง เขาก็ได้บอกว่าทั้งเปื้อนเสื้อนักเรียน คือในเวลานั้นนะครับ เขาก็ได้พานักเรียนนะกำลังจะขึ้นรถ หรือทั้งแม้เขาก็ได้ขับออกไปไว ถึงแม้กระทั่งผม เขากับเพื่อนเขาก็ได้คุยกับว่า ในกับเด็กม.ต้น หรือแม้กระทั่งซุกซนในตามประสาเด็กเลย ถึงแม้กระทั่งการเกิดอุบัติเหตุนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็โดยที่เขาก็ไม่ได้โดยคิดอะไร และเขาก็บอกว่าผมเนี่ยก็ได้กลับบ้านจากในเย็นของวันนั้น ที่พวกเขานะครับก็ได้เจอพวกพี่ๆเนี่ย ซึ่งมันก็ดีแล้ว ซึ่งเขาก็ได้เขียนอีกว่า พวกพี่รู้กันหรือเปล่าพวกผมเกือบถูกตาย เมื่อ และในคืนวันศุกร์นะครับพวกเขานะครับก็ได้เจอผีหลอก เฮ้ยขนลุกทุกคน และก็ยังได้เขียนอีกว่า พวกผมก็ได้นั่ง กันอยู่กันคนละทิศ หรือกระทั่งแม้มารวมในการกระจุกเดียวกัน หรือแม้ในกรงเกียนเนี่ย ในที่ผมนั่งอ๋อ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เขาก็ยังได้เขียนไว้อีก พอหลังจากนั้นนะครับเขาก็ได้บอกว่า เขาก็ได้ถามจอมไปว่า ได้เร่งถามไปว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรหรือเกิดอะไรขึ้น คือในเรื่องราวต่อจากนี้เนี่ยคือมันก็จะไปเป็น ถึงแม้ เรื่องราวจากจอห์นในการเล่าหรือให้พวก ถึงแม้เขากระทั่งฟังนะครับเขาก็ได้บอกว่าผมก็ได้ ฟังได้สรุปในเรื่องราวในทั้งหมด คือจอมเนี่ยก็ซึ่งว่าเป็นนักเรียนในกระทั่ง